ครับ
ไม่ได้ เขาบอกไม่ได้ถามลูกมาถึง 5 4 3 2อ่ะ ล่าสุดหนูไปขึ้นคอนเสิร์ตมาพี่เป๊กออกใจเป็นไงบ้างครับลูก
ครับ ดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ รู้สึกขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยครับ ที่เลือกนุนิวไปเป็น guest ในPeck of Ice Concert ครับ
วันนั้นบอกเลยโชว์เสียงพลังแบบ
สุดยอดมาก
ยอดเวอร์
อยู่บนนั้นตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าแบบ แฟนๆเพลงของพี่เป๊กออฟไอซ์ก็เรียกได้ว่าหูถูกเคลือบมาด้วยทองคำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเราก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งร้องเพลงไม่นานด้วย เราก็แอบกังวลนิดหน่อยเหมือนกันครับ แต่ว่าแฟนๆพี่เป๊กออฟไอซ์น่ารักมากๆเลย
แต่หลายคนชื่นชมหนูเหมือนกันว่าเออสามารถที่จะไปแบบอยู่บนเวทีของพี่เป๊กออฟไอได้เลยนะ
อยู่ได้ใช่ไหมครับ
เออ
<laughs> ยิ่งใหญ่มาก
ก็ ทำเต็มที่แล้วครับ
เออ ที่จริงเราได้อะไรนะพอไปร่วมคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ของพี่เป๊ก
ได้อะไรโอ้ยได้อะไรเยอะมากๆเลยครับ ด้วยคอนเสิร์ตนี้ก็มีทั้งพี่ป๊อปปองกูลพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็มีมิลลีด้วย แล้วก็มีวง New Country ด้วยครับ ที่ไปแบบไปเป็น guest ของคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกว่าเราได้เจอกับศิลปินแนวหน้าของประเทศไทยเยอะมากๆเลยพี่เป๊กออฟไอซ์ด้วยครับแล้วเราก็เป็นศิลปินหน้าใหม่เนาะเราก็อยากจะ ซึมซับอะไรจากศิลปิน แนวหน้าของประเทศไทยบ้าง ซึ่งวันนั้นได้ซึมซับมาเยอะเลยครับ เหมือน ทั้งวิธีการ ร้องวิธีการ hype คนเวลาอยู่คุยกับแฟนๆอย่างเงี้ยครับ เราได้อะไรมาเยอะเหมือนกันครับ
วันนั้นก็มีคนแซวพี่ซีเป็นไงคะ
พี่ซ
แซวพี่ไอซ์ครับ
ี อ่า
ก็ตกใจอยู่ครับว่าพี่ไอซ์แซวอ่ะก็แต่ก็น่ารักดีครับผมแล้วผมก็ชูมืออย่างนี้ ไม่เห็น ไม่มีใครเห็นใช่
ไม่เห็น
ตอนนั้นทำงานอยู่ลานพาร์คพารากอนครับผมรีบไปดูมากกลัวแบบว่าไม่ทันดูหนูก็รีบขึ้นมาดูเพราะว่าอยากดูเป๊กออฟไอซ์ด้วยครับผมเพราะว่าเขาเป็นตำนานจริงอย่างที่หนูได้ขึ้นเวทีอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยแล้วเป็นคนที่แบบว่าแต่ละคนมีผลงานแล้วก็เสียงและเพลงที่ดังมาก ก็ยินดีกับหนูมากด้วยที่ได้มาเป็น guest
หนูเก่งไหมเฮียที่แบบเรา
หนูบอกว่าหนูตื่นเต้นมากเป็นคำที่ตื่นเต้นมากก็ถูกแล้วเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอะถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก เก่งครับเก่ง
นี่
พอพี่ซีเห็น นุนิวร้องเพลงวินาทีแรกรู้สึกยังไงบ้างคะเห็นพี่นุนิวร้องเพลงวินาทีแรกเรารู้สึก
วินาทีแรกรู้สึก
วินาทีแรก
ยังไง
ใช่ครับ
วินาทีแรกผมมาไม่ทันรักแท้ได้ยินเสียงข้างนอกมาหนูขึ้นแล้วหนูขึ้นแล้วสับขาเลยนะอันนั้นแหละคือวินาทีแรกวินาทีแรกคือสับขา
เออ อ๋อ
เรารีบไปเปลี่ยนชุดใช่
วิ่งอยู่
อ๋อ
แต่ชอบเพลง กลับมาได้ไหมมากเพลงนั้นดังมากและเป็นเพลงของพี่ไอที่พี่ไอแต่ง
กลับมาได้ไหม ใช่
นอกจากนั้นมีกำลังใจชอบกำลังใจ
ใช่ให้กำลังใจตลอด หวังว่าเราจะได้ไปลองบ้างแต่ไม่ไหวหรอก <laughs> ไม่ไหวจริงแต่ยินดีครับพี่เบย์มาก
ไหวสิ
เอออ่ะอย่างนี้งานคู่ของเราก็แบบมีอะไรให้เห็นไหมช่วงกับปลายปีแล้วเออ
เดี๋ยวปีนี้ก็จะมี Survivor ครับไปแล้วก็รีพูไปแล้ว Survivor
อ่า
แอนดี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะมี Next Print ครับผมโปรเจกต์ใหญ่
เป็นซีรีส์คู่ครับแล้วก็
เสียงแหบเสียงหาย หนูเสียงหาย
ปกติไม่ค่อย <laughs> ปกติไม่ค่อยพูดเสียงดังเท่าไหร่
หนูเสียงหาย
ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวมีซีรีส์ Survivor แล้วก็ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับที่เล่นกับเฮียครับแล้วเดี๋ยวก็ อีกไม่นานอีกเร็วๆนี้ก็จะมี DMD Land Concert ครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อใช่เหมือนกัน
ใหญ่ของค่ายดูมันดิครับใช่แล้วเดี๋ยวก็ส่วนเรื่องเพลงเดี๋ยวก็มีออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับทั้งของผมแล้วก็ของเฮียด้วยครับ
ใช่
อย่างคอนเสิร์ตใหญ่คู่เรามีอะไรพิเศษจะได้เห็นกันไหมครับพี่
นั่นสิแอบคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเราทำคอนเสิร์ตมาเยอะแล้วเล่นหลายอย่างเราก็ต้องไปหาจุดที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษครับผมแต่รับรองว่า โหเด็กที่บ้านเยอะมากก็น่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่างมากเราเชื่อว่าเวที DMD Land มันจะสนุกสไตล์แบบบ้านดูมันดินะครับแล้วก็ production จัดเต็มอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละคนจะโชว์อะไร
หนูจะมีอะไรโชว์พิเศษที่เราแบบเราไม่เคยได้เห็นอะไร
หนูเราไม่ร้องเพลงเราไหม
เราเซอร์ไพรส์แต่หนูก็ทำมาหมดแล้วนะ
เราแบบ กายกรรมไหมโชว์กายกรรมห่วงลงมาแล้ว
ได้ไหวไหมลูก
เลยเหรอเฮียมันจะยากไปหน่อยนะ
ก็หนูนั่ง สอน
<laughs> หนูปีแหวกแนวมากเลยนะ
พิลาทิส
อาจจะ คิดว่า ยังไงก็น่าจะต้องหาสักเพลงหนึ่งที่แบบอยากเพลงเนี้ยอยากจะร้องให้แฟนๆฟังครับแล้วก็อาจจะมีได้ร้องกับคนอื่นๆในค่ายด้วยครับ
หนูว่าเพลงนี้ โอเยโอเยโอเย
เออ ได้ไหม
อันนี้เหรอ
เออหรือจะโชว์ซิกแพค6ลูก600,000 บาท
<laughs> ผมเหรอครับ
เออก็นี่ไง
ให้ก้อนละแสนนะฮะ
ก็ทำให้เห็นเหมือนกันเลย 600,000นะ
ถ้ามีก็มาแต่อย่ามีเลยอย่ามีเลยอย่างนี้ดีแล้ว
เอ๊ะหรือจะ 8 800,000 แต่เริ่มมาแล้วไหมหนูเริ่มมาแล้วไหม
เดี๋ยวจะหล่อไปกว่าเฮีย
น่าจะไม่มีครับน่าจะแค่ศูนย์ศูนย์ <laughs> มีเป็นก้อนเดียว
เหมือนเริ่มมีเราไหมเป็นแบบอันนี้อะพี่ซีหนูเริ่มมีเราไหมภาพล่าสุดที่ขึ้นคอนเสิร์ต
แต่มีแบบพองานก็เซ็กซี่ดี แต่ไม่ต้องมีเยอะเดี๋ยวเท่เกิน หนูน่ารักแบบนี้แหละดีแล้วไม่ต้องเท่ขนาดนั้น
เออที่จริงเราไงพอเฮียเขาจะเปย์ให้ลูกละแสนลูก ซิกแพคลูกละแสน
ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้หรอกครับ
คือไม่สู้ไม่เอาเลย
ก็ ถ้าวันไหน ต้องการเงิน วันนั้นค่อยสู้แล้วกันครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ขอบคุณหนูครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนก่อนก่อน
หรือว่าเฮียเปย์หนู ก็น่า challenge นะถ้าหนูเฮียซิกแพคชัดหนูให้เฮียแสน
เฮียเหรอ